ก็เจริญพรเมื่อวานก็บรรยายกับผู้สูงวัยเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ ก็บอกกับโยมเวลาพอพระขึ้นอาสนะเนี่ย มักจะไม่ขึ้นตรงๆแบบนี้ ก็จะเอียงเอียงตัวแล้วก็ยกปลายเท้า ขึ้นไป สลับไปด้านหลัง เพื่อที่จะบอกว่าครูบาอาจารย์ก็สอนอยู่เสมอ ว่าเวลาพอพระจะขึ้นอาสนะ อย่าเอาฝ่าเท้าไปชี้หน้าโยมแบบนี้ นะให้เอียงเอียงตัวเข้ามานะเอียงตัวเข้าหาอาสนะแล้วก็ยกปลายเท้าขึ้นไปรีบสลับปลายเท้าไปด้านหลังให้ค่อนข้างไวพอสมควร อย่าได้ นะปลายเท้าไปชี้หน้าใคร ซึ่งก็บอกกับผู้สูงวัยวันนี้ว่าก็ขอขอบใจ ที่โยมได้ดูแลวัดวาอารามดูแลศาสนามา ให้พระรุ่นหลานอย่างอาตมาได้มีโอกาสมีที่คุ้มแดดคุ้มฝน ก็ขอขอบใจบอกว่า นะเราก็สลับกันดูแลเมื่อก่อนโยมก็ดูแลเราเราก็มาดูแลผู้สูงวัยก็ถือว่า เป็นโอกาสจังหวะของธรรมชาติที่มอบความสูงวัยให้กับโยมแล้วก็ช่วยกันดูแลไป ขอเจริญพร